นะครับ เข้ามาที่ Google นะครับ หน้าเว็บ Google เสร็จแล้วให้ search คำว่า SketchUp Online แล้วดูที่รายการแรกครับ หรือชื่อเว็บจะเป็น sketchup.com ชื่อในการค้นหานะครับ จะเจอเป็น Free 3D Modeling นะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ เว็บนี้ลิงก์นี้ครูก็จะส่งไปที่กลุ่มเรียนเราแล้วนะครับ เริ่มเลย แตะเข้าไป เสร็จแล้วให้พวกเราแตะที่ Start Modeling เสร็จแล้วนะครับ ให้นักเรียนแตะที่ Start อีกครั้งหนึ่ง ก็จะมาที่หน้าจอของ SketchUp นะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องปรับหน่วยให้เป็นเมตรก่อนนะครับ ตามที่เราตกลงกันไว้นะครับ ให้สังเกตดูที่มุมซ้ายมือบนครับ 3 ขีด เป็นแถบเมนู เสร็จแล้วเลือกหัวข้อ App Setting เสร็จแล้วจะมาอยู่ที่หน้าจอ Setting นะครับ ให้สังเกตดูด้านล่างครับ Default Template ให้เลือกรายการสุดท้ายครับ Meter แน่นอนเราปรับโปรแกรมของเราเป็นเมตรนะครับ พอปรับแล้วปิดหน้าจอนี้ไปครับ กากบาทอยู่ที่มุมขวามือบนครับ เสร็จแล้วทำการ restart เว็บนี้อีกหนึ่งครั้งครับ วิธีการ restart หรือ refresh ครับ ให้สังเกตดูที่มุมขวามือบนครับ มีปุ่ม refresh อยู่ครับ ให้นักเรียนแตะที่ refresh หนึ่งครั้งครับ เป็นการ refresh หน้าจอหรือหน้าเว็บนี้หนึ่งครั้งครับ เป็นการปรับในการบันทึกหน่วยเป็นเมตร เสร็จแล้วนะครับก็จะมาแตะที่ Start Modeling อีกหนึ่งครั้ง นะครับ ก็เรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะครับ เราก็ทำการเริ่มการออกแบบนะครับ วันนี้จะเป็นการออกแบบเก้าอี้นะฮะ ก็คือเราจะเลือกเก้าอี้แบบโครงสร้างแบบง่าย เก้าอี้ของเรานะครับ จะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะฮะ แล้วมีประกอบไปด้วย 4 ขานะครับ 4 ขาแต่ละขานี้เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมทั้งหมดนะครับ เริ่มเลย วาดรูปทรงสี่เหลี่ยมครับ ก็วาดไปนะครับ ไม่ต้องใหญ่มากนะครับ ได้รูปทรงสี่เหลี่ยมมาแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะดึงรูปสี่เหลี่ยมนี้ลอยขึ้นจากพื้นนะครับ สาเหตุที่ต้องลอยขึ้นจากพื้น เพราะว่าด้านล่างนะครับ เราจะออกแบบขาทั้ง 4 ขานี่ครับ เพราะนั้นเราต้องลอยขึ้นจากพื้นนะครับ วิธีการลอยนะครับ เราต้องเลือกพื้นที่สี่เหลี่ยมนี้ก่อนนะครับ วิธีการเลือกใช้ลูกศรนะฮะ ลูกศรนี้มีหน้าที่ในการเลือก วิธีการก็กดค้างไว้นะครับ ลากคลุมพื้นที่สี่เหลี่ยม สังเกตนะครับ พอลากคลุมพื้นที่สี่เหลี่ยมแล้ว จะเป็นพื้นที่สีน้ำเงิน ถ้าเป็นพื้นที่สีน้ำเงินนะครับ นั่นหมายความว่าพื้นที่นี้โดนเลือกแล้วนะครับ เสร็จแล้วใช้เครื่องมือ move move แปลว่าย้ายครับ รูปสัญลักษณ์ของเขาก็จะเป็นเครื่องหมายบวก แล้วหัวเครื่องหมายบวกนะครับมีทั้งหมด 4 ด้านนะครับ แต่ด้านเป็นลูกศรนะฮะครูจะเรียกว่าลูกศร4แฉกนะครับ เป็นเครื่องมือ move move ภาษาอังกฤษบอกว่าย้ายเลือกแล้วนะครับ มาแตะที่บริเวณพื้นที่สี่เหลี่ยมครับ แล้วสังเกตนะครับ มันจะย้ายไปได้นะครับ ย้ายไปที่อื่นได้นะครับในที่นี้เราไม่ต้องไปย้ายไปไกลนะครับ ให้ย้ายมาขึ้นไปด้านบนตรงๆนะครับ เป็นเส้นตรงสูงจากพื้นดินนะ ในที่นี้สังเกตที่ตรงไหนครับ เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมแน่นอน แล้วสังเกตดึงขึ้นมาครับ เป็นแนวเส้นตรงต้องเป็นสีน้ำเงิน สีเดียวกันกับเส้นอ้างอิงครับถ้าลากออกมาแล้วเป็นสีน้ำเงิน นั่นหมายความว่าตรงแน่นอนนะครับลากขึ้นไปครับ ไม่ต้องสูงมากนะครับ ไม่ต้องสูงมากประมาณหนึ่งให้มีความเหมาะสมนะครับเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ปล่อย เสร็จแล้วนะครับ ให้ดูที่ตัวเลขมุมขวามือล่างครับ ตัวเลขนี้คือ distance คือระยะห่างจากพื้นนะครับ ของครูก็จะเป็นประมาณหนึ่งประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นให้นักเรียนจดจำไว้นะครับว่าเท่าไหร่ จดจำไว้เพื่ออะไรครับ เดี๋ยวเวลาเราออกแบบขาเสร็จแล้วนะครับ เราจะดึงขา ลงมาข้างล่างครับ ให้มัน ต้องมีขนาดเท่ากันนะฮะต้องให้มีขนาดเท่ากันนะครับ ต่อไป เราจะยกเลิกการเลือกครับ นะเพราะตอนนี้เราเป็นพื้นที่สีน้ำเงินอยู่นะฮะเราจะยกเลิกการเลือกครับ ใช้ลูกศร นะครับ แล้วเอามือของเราเนี่ยครับ แตะบริเวณตรงไหนก็ได้ครับ ไม่นะฮะหนึ่งครั้งพอแตะแล้วนะครับ สังเกตว่าจะพื้นที่สีน้ำเงินจะหายไปนะครับ เสร็จแล้วครับ เราจะมาเพิ่มความหนา ให้กับ พื้นที่สี่เหลี่ยม นี้หน่อยนะครับ นี่คือพื้นที่นั่งของเรานะครับ ใช้เครื่องมือผลักดึงหรือ push นั่นเองนะครับ เพิ่มความหนานะครับ ไม่ต้องหนาเยอะนะครับ หนานิดเดียว แค่นี้พอนะครับ เสร็จแล้ว นะฮะ เสร็จแล้วครับ ปรับมุมมอง นะปรับมุมมองมาด้านล่างครับ แต่ก่อนอื่นที่จะปรับมุมมองมาด้านล่าง เราก็ใช้หมุนมุมมองนิดนึง หมุนเพื่ออะไรครับ เพื่อบางทีรูปทรงสี่เหลี่ยมดังกล่าวครับ มันยาวเกินไปนะหรือมันกว้างเกินไป มันไม่เหมาะสมกับการที่เป็นเก้าอี้ นะบางคนนี่ออกแบบไปออกแบบมานี่เป็นโต๊ะไปเลยนะครับ เพราะนั้นก็ สังเกตนะฮะก็จะยาวไปหรือจะกว้างไป เพราะฉะนั้นเราสามารถ ปรับนะครับ โดยการใช้เครื่องมือปรับผลักดึงดันได้นะครับ ก็จะปรับเล็กน้อยนะครับ ของครูก็จะปรับเล็กน้อย นะฮะ ก็ใช้เครื่องมือผลักดึงดัน ดันเข้าไป นะครับ ให้มันเหมาะสม นะครับ สังเกตนะครูจะใช้ ซูมนะฮะแว่นขยายนะครับ นะฮะลูดขึ้นลูดลงนะครับ แล้วเครื่องมือจับ นะครับ เครื่องมือจับตรงนี้นะจับหน้าจอให้มันอยู่ ในแนวที่เหมาะสมนะ รองรับในการออกแบบนะครับโอเค มีการปรับขนาดเรียบร้อยแล้ว นะครับ ต่อไปก็เปลี่ยนมุมมองนะฮะโดยใช้เครื่องมือหมุนมุมมองครับ มาอยู่ที่มุมมองด้านล่างครับ นะฮะเพื่อจะทำการออกแบบขา นะครับ ครูจะซูมเข้าไปเล็กน้อยนะครับ เสร็จแล้ววันนี้จะแนะนำขั้นเครื่องมือตลับเมตรนะครับ ชื่อมันก็บอกว่าตลับเมตรครับ ใช้วัดความยาวความกว้างความสูงครับ นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะ ใช้ตลับเมตรในการวัดแนวระยะห่างนะครับ ของขา เก้าอี้ของเราทั้ง4ขานี้ ให้มันเท่ากันนะครับ วิธีการ ก็มาแตะที่เลือกที่เครื่องมือตลับเมตร นะครับ แล้วมาแตะที่บริเวณขอบด้านบนเราจะเริ่มขอบด้านบนก่อนนะ ขอบด้านบนนะครับแตะให้โดนขอบนะครับ แตะให้โดนขอบนะครับ พอแตะแล้วนะครับ สังเกตจะได้ เส้นปะออกมานะครับ เส้นปะนี้ก็คือการวัดนั่นเองนะครับ ลากออกมาจากขอบ ไม่เยอะนะครับ ประมาณหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ต้องดูตัวเลขด้วย พยายามให้มันเท่ากัน ปึ๊บ ของครูจะเป็น 0.10 นะครับ อาจจะไม่จำเป็นต้องเหมือนครูก็ได้ เพราะว่าอุปกรณ์ โทรศัพท์มือถือบางคนนี่ไม่เท่ากันนะครับ ความเร็วความช้าไม่เหมือนกันนะความหน่วงนะฮะบางคนนี่ลากเส้นไปแล้วเส้นยังไม่มานะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้มันเหมาะสมนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นของใครของมันเลยนะครับ อันนี้ด้านบนเรียบร้อยครับ ด้านล่างเส้นเดียวกันครับ แตะที่ขอบด้านล่าง แตะที่ขอบด้านล่างครับ ตัวเลขก็จะพยายามให้มันเท่ากัน ดูที่ตัวเลขที่ มุมขวามือล่างนะครับ บางคนบอกไม่เท่ากันทำยังไง ย้อนกลับได้นะครับ ปุ่มย้อนกลับอยู่ที่ด้านบนนะฮะ ย้อนกลับ ด้านบนด้านล่างเรียบร้อยครับ ด้านซ้ายด้านขวาทำลักษณะเดียวกันครับ ตัวเลขก็จะให้มันเท่ากันนิดนึงนะดูที่ ด้านล่างขวานะครับ นะฮะ ด้านขวานะครับ นะฮะให้มันเท่ากันนิดนึง นะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ เรียบร้อย จะได้แนวเส้นเป็นเส้นประนะครับ ครบทั้ง4แนวนะครับ เส้นประนี้ถ้าออกแบบงานเสร็จแล้วเราสามารถลบออกได้ครับ มันจะเหมือนรอยดินสอ เวลาเราวัด ความยาววัดความกว้างนะครับ เราสามารถลบลงได้นะครับ แน่นอนมีเครื่องมือยางลบอยู่นะครับก็เลือกยางลบแล้วก็แตะไปที่เส้นแค่นั้นเองนะครับ เสร็จแล้วเราได้แนวเรียบร้อยครับ ต่อไปเราจะมาวาดพื้นที่สี่เหลี่ยมที่เป็นขาของเราครับ ทั้ง4ขา แน่นอนวาดที่ไหน สังเกตนะครับครูจะซูมเข้าไปที่บริเวณเส้นปะตัดกันนะครับ มุมซ้ายก่อนเนาะ ซูมเข้าไปนะครับ บริเวณที่เส้นปะตัดกันเห็นไหมครับ เสร็จแล้ววาดสี่เหลี่ยมครับ บริเวณนี้ นี่ฮะตัดกันเลยครับ นี่ครับ พยายามประมาณนี้ แล้วให้ วาดรูปสี่เหลี่ยมดังกล่าวครับ ให้มันมีลักษณะเป็นรูปทรงจัตุรัสจัตุรัสคือกว้างกับยาวนี่เท่ากัน นะฮะในที่นี้ครูก็ นะฮะ ให้พยายามให้มันเท่ากัน นะครับพยายามให้มันเท่ากัน นะครับ หรืออย่างที่บอกข้อจำกัดของโทรศัพท์ บางคนนี่ไม่เหมือนกันนะครับ ก็พยายามนะครับ เอาประมาณนั้นไม่ต้องตัวเลขไม่ต้องเหมือนครูก็ได้นะครับ ได้รูปทรงแล้วจำตัวเลขไว้โอเค รูปแรกเท่านี้นะครับ ดูที่ตัวเลขที่มุมขวามือล่างนะครับ ตัวเลขเท่านี้ นะครับ นะฮะ เช่นเดียวกันกับ 3 รูปที่เหลือก็ต้องขนาดเท่ากันด้วยนะครับ มุมนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยครับ ต่อไปก็จะใช้ มุมต่อไปครับครูจะใช้รูปมือนะครับในการจับ เสร็จแล้วก็วาดรูปทรงสี่เหลี่ยมเหมือนเดิม นะฮะให้มันเท่ากันนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ เรียบร้อย ได้2รูปแล้วนะครับ อีกด้านหนึ่ง ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนครบ4อัน4ด้านนะครับ เริ่มต้นจาก รอยตัดกันนะครับ นะครับ อันสุดท้าย เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ ครูก็จะซูมออกนะครับ สังเกตก็จะเป็น รูปทรงสี่เหลี่ยมทั้ง4รูปนะครับ พร้อมที่จะเป็นขาได้เลยประมาณนี้นะครับ สังเกตก็จะเริ่มจากรอยตัดของเส้นปะนะครับ ต่อไปขั้นตอนต่อไปครับ ดึงขาออกมาครับ ก่อนจะดึงขาให้ปรับ มุมมองนิดนึงครับ เพื่อ การรองรับของการดึงขา นะครับ ครูก็ปรับมุมมองนะครับ ก่อนที่จะดึงขา เดี๋ยวเราจะใช้เครื่องมือผลักดึงดันครับ ในการดึงขาออกมาครับ เพราะนั้นตอนนั้นรูปทรง ความสูงของเราที่ดึงลอยเข้าไปเท่าไหร่ นะฮะต้องจำให้ได้นะครับเริ่มเลยครูดึงไปแล้วนะครับ ดึงไปครับให้มันเท่ากัน ดูตัวเลขไว้นะครับ นะครับ บางคนบอกว่า โอ้ดึงไม่ถนัดนะครับซูมออกนิดนึง พอได้นะครับนี่ประมาณนี้ช่วยกัน นะฮะ ก็ดึงออกมาตัวที่2ค่อยๆดึงพยายามให้ตัวเลขเท่ากันนะครับ ปึ๊บตัวที่3นะครับ ขาที่3นะครับ ขาสุดท้าย นะฮะดูที่ตัวเลขที่มุมขวาล่างด้วยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับอันนี้คือรูปร่างของ เก้าอี้ของเราแบบง่ายนะครับ แบบง่ายนะฮะ นะฮะ แบบง่ายนะครับ โอเค นะครับเรียบร้อย นะฮะตรงนี้ นะฮะ เป็นเก้าอี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ลบนะครับ นะฮะก็ ลบเส้นปะออกให้หมดนะครับเพราะว่าเราสามารถ ลบได้นะครับอันนี้เราเกิดจากการออกแบบนะครับ ลบได้ เสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายเป็นการ นะฮะ ลงสีนะครับลงสีนี้ เป็นขั้นตอนที่เราทำได้อยู่แล้วนะครับครูก็จะไม่แนะนำเนาะ ลงสีก็ จะเป็นแตะที่ถังสีนะครับ แล้วเลือกได้เลยนะครับตรงนี้เลือกตามหัวข้อที่เราต้องการเลือกได้เลย นะครับแล้วพอเลือกเสร็จแล้วก็พับหน้าจอไปสังเกตที่มุมขวามือบน ตรงนี้นะครับ ก็ ลงสีไปตามใจชอบ นะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมวิธีการส่งงานก็แคปหน้าจอส่งครู นะครับวิธีการแคปนะครับ ก็เวลาการแคปเนี่ยให้ ปรับมุมมองเนี่ยให้มันเห็นนะครับ ขาเก้าอี้อย่างชัดเจนนะครับ เรียบร้อยแล้วประมาณหนึ่งโอเคนะครับ